หวัดดีจ้าพี่น้องสุคนจ้ามื้อนี้ยายาพามาย่างเล่นเด้อจ้า มาเห็นอันหมากไม้แม่จ้าพาหมามาย่างเล่นมาเห็นหมากไม้ดกดกจ้าพี่น้อง คือจังหมากไอ้ หมากทันบ้านเฮาล่ะจ้าพี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้า จ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมีสองต้นอยู่จ้าต้นนี้มันหังเหลียวบ่เห็นจ้ามันบ่ได้สุกจ้า ดกคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ โอ้ยกล้องกับอันนี้เนาะ อัน แดดคักแดดแน่พี่น้องผู้ใดว่าหมากอีหยังเนี่ย ดกดกพี่น้องเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ต่อหมากข้าเจ้าสิออกสมๆนะจ้าออกสมหวานจ้าพี่น้องแซ่บอยู่ แซ่บอยู่ออกสมๆหวานหวานจ้า กินกับแจ่วเกียพี่น้อง อืม ดกคักพี่น้องเอ้ย อ้ายสม เบื้องต้นลากขี้ดินอยู่พี่น้องกองอยู่ ดกคัก บ่มีผู้กินได้จ้าพี่น้อง นี่ก็โล้นถิ่มละจ้าพี่น้องโล้นถิ่มสู่ปีจ้า เห็นมันดกก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งบ้านเฮาเบิ่งมันหมากอีหยังสันดอกมันคือบักทันบ้านเฮาแต่คันแม่นบ้านเฮาบ่เหลือเด้อพี่น้อง อันยายเสียวเป็น ตำใส่อัน ใส่น้ำปลาร้าจ้าเอาไปตำใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกบ้านเฮาแม่พี่น้อง คือสิแซ่บ เลยเว้ามาน้ำลายแตกพี่น้อง